คอนเสิร์ต Love Forever นุ๊กปายที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้ทั้งตัวศิลปินและแฟนคลับจริงๆนะคะ เพราะเป็นการเจอกันครั้งแรกของนุ๊กปายกับโตโน่ โดยปายได้โพสต์แคปชั่นผ่านทาง Facebook ว่า เจอพี่โตโน่ครั้งแรก โคตรเท่พี่ ขอบคุณแว่นตาจากพี่โตโน่จะเก็บรักษาไว้อย่างดี เป็นของขวัญชิ้นพิเศษที่สุด วันนี้ขอบคุณทีมงานผู้จัด บ้านไม่พูดดังแต่จะทำให้ดู พี่นุก พี่ตะ ทีมงานทุกท่าน พี่ๆหน้าเวที และในไลฟ์ทุกคนเลยครับ ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ งานนี้เรียกได้ว่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักประทับใจตลอดเลยนะคะ ทั้งโตโน่ นุกปาย รวมถึงแกปเปอร์พีค ออฟสเตทฟัตและโจทวัชชัย เป็นโมเมนต์ที่น่ารักประทับใจของแฟนคลับและตัวศิลปินตลอดคอนเสิร์ต โตโน่ได้มอบแว่นตาให้ปายเป็นที่ระลึก อยากบอกว่าเหมาะกับปายมากๆ น่ารักมากค่ะ